สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ ขั้นตอนการเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล ค่าการศึกษาบุตร หนึ่ง ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ ข้าราชการบำนาญยื่นหลักฐานขอเบิก สอง เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐานการขอเบิกเงิน สาม จัดทำสรุปงบหน้าขอเบิก สี่ ส่งเอกสารขอเบิกไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงราย เพื่อดำเนินการต่อไป เอกสารแนบค่ารักษาพยาบาล หนึ่ง แบบ เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง ใบเบิกสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล สอง ใบเสร็จรับเงินที่มีรหัสเบิก สาม ใบรายละเอียดประกอบการรักษา ถ้ามี สี่ เอกสารสำเนาบัตรผู้เบิกและทายาทผู้มีสิทธิ์ กรณีผู้ขอเบิกเป็นบิดา ให้ใช้สำเนาทะเบียนสมรส กรณีผู้ขอเบิกเป็นมารดา ให้ใช้สำเนาทะเบียนบ้าน กรณีผู้ขอเบิกเป็นบุตร ให้ใช้สำเนาสูติบัตร ตรวจสุขภาพให้ใช้บันทึกคำชี้แจง ประกอบการขอเบิกค่าตรวจสุขภาพประจำปีด้วย เอกสารแนบค่าศึกษาบุตร หนึ่ง แบบ เจ็ดสองสองสาม ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตร สอง ใบเสร็จรับเงิน สาม ประกาศสถานศึกษา สี่ เอกสารสำเนาบัตรผู้เบิกและบุตร กรณีผู้ขอเบิกเป็นบิดา ให้ใช้สำเนาทะเบียนสมรสด้วย กรณีผู้ขอเบิกเป็นมารดา ให้ใช้สำเนาสูติบัตร ขั้นตอนการเบิกเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ภายใน สิบห้า วันทำการ หนึ่ง เมื่อได้รับเอกสารเบิกเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ สอง ตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้ว จัดทำงบหน้าใบสำคัญ สอง ชุด สาม เสนอเอกสารต่อผู้มีอำนาจลงนามอนุมัติในเอกสาร สี่ ส่งเอกสารการขอเบิกไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงราย เพื่อดำเนินการต่อไป เอกสารแนบเบิกค่าเดินทางไปราชการ หนึ่ง แบบ แปดเจ็ดศูนย์แปด ใบเบิกเงินค่าเดินทางไปราชการ สอง เอกสารขออนุญาตไปราชการ สาม ใบเสร็จรับเงิน หากไม่มีสามารถแนบแบบบกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแทนได้ สี่ เอกสารแสดงระยะทาง กรณีใช้รถยนต์ส่วนตัวแนบ Google Map กรณีโดยสารเครื่องบินแนบกากตั๋ว ขอบคุณครับ